อายุมากร่างกายจะส่งสัญญาณสิ่งถอยอย่างเห็นได้ชัด แต่เราสามารถเตรียมร่างกายให้พร้อมได้ เริ่มจากการกินอาหารในสัดส่วนที่พอเหมาะ ลดหวานมันเค็ม เพิ่มผักผลไม้ ออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ150 นาที เลิกเหล้า
และบุหรี่ แต่ถ้าทำทั้งหมดนี้ไม่ได้ก่อน 40 ตอนแก่ตัวไป คุณอาจต้องใช้ชีวิตที่เหลือในการต่อสู้กับโรคที่รุมเร้า จนป่วยทั้งกายทั้งใจ <coughs> ถึงพอจะรักษาได้ ก็ไม่หายขาด แถมยังหมดเงินที่เก็บทั้งชีวิต ไปกับค่าหมอ ค่ายา เหมือนกับผม
เพราะความชรามาเร็วกว่าที่คุณคิด เตรียมตัวให้พร้อมทุกด้านตั้งแต่วันนี้ดีกว่า สูงวัยให้พร้อม ต้องเตรียมก่อน 40 ปรารถนาดีจากสสส.